สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่องวิวรกิจ Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะคะผมอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะฮะ อือซอมบี้ <laughs> แล้วก็วันนี้ นะฮะเราจะมาทำอะไร วันนี้เราก็จะมาเล่น แมปแมปหนึ่งนะคะผมซึ่งผมได้ไป สรรหามานะคะก็ในที่สุดก็เจอนะก็คือเป็น แมป Skyblock นั่นเองนะคะผมซึ่ง เอ่อผมชอบแมป Skyblock มากนะคะแต่แมปเนี้ย มันจะไม่เหมือนแมปที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้นะคะมันจะเป็น แมปที่ มีอะไรเยอะแยะให้ให้เราไปสำรวจนะฮะโอเคเนาะ โอเคเราโหลดมาแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เอ่อตรงนี้เป็น จุดที่ให้วาร์ปไปเกาะเนาะ อ๋อแล้วก็ชื่อแมปชื่อว่า Mega Skyblock นะคะผมอืม โอเคฮะอ่ามีกฎด้วย กฎเขาบอกว่าห้ามเปิดชีตนะฮะแล้วก็ ห้ามอัปโหลด นะฮะไปเว็บไซต์อื่นนะฮะโอเคแล้วก็ ตอบกลับด้วยนะว่าแมปนี้เป็นยังไงนะฮะ โอเค extra content เอ่อฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อมินิเกมนะฮะ press to peaceful อ๋ออันนี้ให้เลือกโหมดนะฮะ เอาเอาเป็นอะไรดีวะ อืม เราคงไม่ easy แล้วนะคะจังหวะนี้น่าจะ normal ก่อน โอเค แล้วมันปรับเป็น normal เลยปะ โอเค อู้ normal เลยนะฮะ โอเคปะ เราไปเริ่มแมปกันดีกว่า กดตรงนี้เนาะ Mega Skyblock นะฮะ โอเค อู้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เกินนะฮะ เออ แล้วก็ถ้าใครอยาก ได้แมปนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์โหลดแมปไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างนะฮะ โอเค อู้น่าเล่นมากๆเลยนะฮะ ดูดิ งอ ค่อยๆโผล่มานะฮะ เอ่อ อันนี้อะไรเอ่ย ปะ เราพร้อมแล้วนะฮะ อันนี้คือ เกาะที่เราได้เกิดมานะฮะ ตรงบริเวณตรงนี้เนาะ โอเค ข้างล่างมันมีพื้นไหมวะ เอ่อ มีแหละ โอเคมีอยู่ เออมีกล่องให้เรากล่องหนึ่งนะฮะ ขอ sapling ขอ sapling อืม เออไม่มีเลยนะฮะ เฮ้ยมันต้อง drop แล้วแหละ เฮ้ย โอเคได้แล้วนะฮะ ได้มาอันหนึ่ง โอ้โหอันเดียว โอเคฮะในกล่องมีอะไรเอ่ยอ๋อ โอเค เก็ตแล้วนะฮะ อันนี้ไว้ทำเครื่องปั๊มหินเนาะจำได้ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ขอเอาออกมาก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะทุบกล่องนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องทำ เครื่องปั๊มหินอัตโนอัตโนมัตินะฮะ เพราะว่าเราจะ ปั๊มไม้เพื่อทำเป็นพื้นก็ไม่ได้เนาะนะฮะ โอเคอู้มีหินด้วยนะฮะข้างล่าง ยังไงดี เราต้องเก็บดินวะไม่ต้องเนาะ ตรงนั้นก็มีดินนะฮะเราไม่ต้องเผื่อดินไว้เนาะ ไม่ใช่เผื่อดินเผื่อหญ้านะฮะ โอเคข้างล่างมีอันนี้เนาะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอคราฟ อ่ะ จิบ เดี๋ยวเราเอาเป็น อันนี้เลยแล้วกันนะฮะจะได้เร็วๆเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะทุบ ตรง ตรงนี้วะ แล้วก็วางน้ำแข็งนะฮะ โอเค เดี๋ยวข้างล่างมันเป็นพื้นแบบ เออเราก็สามารถลงไปได้นี่ใช่ปะ เฮ้ยมีความดูดีแต่เรายังไม่ลงไปนะฮะ โอเคเราขอทำการ ปิด ตรง นี้ไว้ก่อนโอเค แล้วเราก็จะวาง ลาวานะฮะ โอเคได้แล้ว ชิบ เรียบร้อยนะฮะ ง่ายๆแค่นี้แหละ เก็บไว้ เออแล้วอันนี้มีอะไรปะ ไม่มีนะฮะ ไว้แบบขนของบ้างนะฮะ โอเค เออจะมืดแล้ว อะไรวะ เดี๋ยวเราต้องเลือกเกาะที่เราจะไปนะฮะ เฮ้ย เกาะ เกาะนั้นมีกล่องแล้ว เราต้องไปเกาะนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวเราขอทำการ ปั๊มหินก่อนละกันเนาะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะผม เมื่อผมขุดหินได้ จำนวนหนึ่งแล้วเนาะ โอเค ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ขุดนะคะผมหินเสร็จ อีกแล้วนะคะ ก็เสร็จตอนกลางคืน เหมือนเดิมนะฮะ อืม ก็ตรงนี้ผมได้ทำการกั้นหินเอาไว้นะฮะ เพราะว่า พวกไก่มันจะเดินมาตรง ที่ผมฟาร์มหินอยู่อะ แล้วตรงนั้นมันมี ลาวาด้วยไงประเด็น อืม ก็แบบ กั้นไว้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนแรกว่าจะใช้ประตูแต่ก็ไม่มีไม้นะฮะ โอ้ยสงสารตัวเองนะคะตอนนี้ โอเคต้นไม้โตแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ โอ้ มีไข่ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาแซปปลิงมาปลูกต่อนะฮะ ขอหน่อย โอเคได้มาแล้วนะฮะ ขอเพิ่ม ดีมากนะฮะ เออ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะไหนต่อกันดี เอา อืม เกาะนั้นก็น่าสนใจ เกาะนี้ก็น่าสนใจ เกาะนั้นก็น่าสนใจ อืม ไปเกาะไหนดีวะ ไป เกาะนี้แล้วกันนะฮะ เกาะนี้ใกล้กว่าเนาะ ไป อืม ไปอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปไปเหมือนเดิมนะฮะ สเต็ปเรา แต่ผมคิดว่าเราควรจะมีดาบได้แล้วนะฮะ อืม โอเค เกาะนี้ต้องมีอะไรซ่อนเหมือนเกาะนั้นแน่ๆเลยนะฮะ เกาะนั้นเหมือนไม่มีอะไรแต่มันก็มีอ่ะ โอเค เกาะนี้มีสแลบ โอ้เกาะนี้มีไม้ แล้วก็มีป้าย By you know this world this world was not always in the sky ฮะ มันเขาจะบอกว่า คุณรู้ว่าโลกนี้มันไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าเสมอไป เฮ้ย มันมีที่ไหนอีกปะโห อันนั้นน่าไปมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเจอนะฮะ โอเค ตรงนี้มีไม้ เดี๋ยวนะ มันเหมือนรูปอะไรสักอย่างอะ ใช่ปะ เหมือนเป็นภาพแนวนอนอะ อันนี้เป็นต้นไม้ มันเขาจะใบ้อะไรอะไรเราปะแต่เราไม่รู้ <laughs> โอเคฮะ ที่คุณจะพังอีกแล้ว โอเค ป้ายนี้เราขอทำการขโมยแล้วกันนะฮะ <laughs> ขโมยไปหมดผมนี่ เกาะนี้มันน่าจะมีอะไรซ่อนปะ ไม่รู้แหละ ขอขโมยดินนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาดินไปปลูกต้นไม้เนาะ เพราะว่าในอนาคตเราน่าจะต้องได้ใช้ไม้เยอะแน่ๆนะฮะ แน่แหละ เราต้องใช้เอาไม้เนี่ยมาทำเป็นสติ๊ก แล้วก็ทำเป็นที่ขุดหินอะไรอย่างนี้เนาะ อืม อ้าวพัง เห็นปะพังอีกแล้ว โอเค เช้าพอดีนะฮะ เช้าอันสดใสของเรา โอ้ เดี๋ยวต้องคราฟที่ขุดอันใหม่ของเรานะฮะ ที่ขุดหินของเรา อันนี้เราแปะเป็น อืม จึ๊บ อืม Mega Skyblock เอาอย่างนี้แล้วกัน Play by Will <laughs> นะฮะ โอเคนะคะผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะผมสำหรับ คลิป ตะลุยแมป Mega Skyblock ของเราในวันนี้นะคะ ก็ ในช่วงแรกๆก็ยังไม่มีอะไรหรอกนะคะ ก็จะ ลำบากลำบนแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่า เรายังไม่มีไม้ยังไม่มีหินเยอะพอที่จะ ขยายเกาะของเรานะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะมา ไปเกาะอื่นเรื่อยๆ ไปเปิดความลับของแมปนี้เรื่อยๆนะคะ เกาะนั้นผมยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ต่อนะคะ โอเค แล้วก็จะไปฟาร์มหินต่อด้วย นะฮะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นแมปนี้ต่อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ก็ลิงก์อยู่ตรง ใต้ description นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บุย